ครับปู
หกตัวมาตัวมาค่ะ โอ้หกตัวมาสามตัว
เจ็ดเจ็ดตัว
ตัวเจ็ดตัวมาสามตัว
ครับปู
อืม ชุดครบบนเจ็ดตัวแล้วค่ะ
ครับ
หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองห้านะคะ
งวดนี้ปู ตัวเลขนี่เจ็ดตัวนี่เปลี่ยนไหมเนาะปูเนาะ
เออเปลี่ยนไม่แล้ว
ครับพอสองงวดที่แล้วนี่ตัวเลขตรงกัน
โอ้
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่
ครับปู
มันถือดีสูตรนี่
ครับ
มาหาม ห้าสองสูตรดีนี่หามเข้าหามมัน
ครับปู
ไม่ได้เข้าหกนี่
หกหกชนกันสองตัว
เออเนี่ย
ครับผม
กูไปจับมาหกหนึ่ง
อืม ครับ
มาเข้าหกตัวนี้ใช่ตัวหกหนึ่ง
ครับ
ถือดีนี่ก็ได้
อ่า ไอ้สูตรนี้สูตรนี้คืองวดที่ผ่านมาหาชนกันเนาะปูเนาะ
เออหาขึ้นไป
สองสี่หกอันนี้ชุดหกตัวป่ะปู
เออเนี่ยได้สามตัวนี่ได้สามตัว
ครับ
กูจับเอาหาไปใช้แปดหากับเก้าหาเนี่ย
ครับผมโอ
มันมาถือกูสูตรใส่สูตรเก้าห้าสูตรแปดห้ากูว่าหามมีอยู่แล้วนะ
้ ครับปู ครับ
ค่ะ
คนคนถูกน้ำหมดบานเนาะปูเนาะ
ถือได้ใช่คนถือได้
อ่าคนถูกน้ำหมดบานนี่ครับนี่ครับผม
อืม
ศูนย์เก้าหาเนาะครับปูกระยำอยู่ครับ เอาละปู ปูให้หกตัวเจ็ดสองสองศูนย์เก้าห้าเนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
โอ้ครับ
นี่มีแต่ศูนย์ตัวถือสามตัวกันนี่
ครับ
นี่หัว
ครับผม
ตัว
อ่า
นี่หัวนี่มันเด่นหกมันเข้าหก
อ่ามีหกอีกเนาะปูเนาะ
มันมาหก
ครับหกชนกันอีก อืม ครับ
มาใส่กับตัวหกคือก่อน
ครับ แต่ว่าปูสูตรนี่จะแม่นย่ำกว่าที่ปู
มันยำ
เจ็ดตัวนี่มามาสามตัวทุกงวดครับผมนี่
ทุกวัน
ครับ
ค่ะ
มาทุกงวด
ตัวนี้ ตัวนี้เขามาแล้วเด่น
ครับ
หาตัว มาแล้วหาตัว
ครับ
หลายสูตรเลย
ครับ
ซุ่มหาย
ครับ แล้วงวดนี้ปูเน้นให้ยังครับ
ปูมักหกหนึ่งเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวให้ปูเขียนให้เนาะครับผม
โอ้มักหกหนึ่ง จะงอมาตัวงอมามันผิดว่าหัน
ครับ
งอมาศูนย์ห้า นี่มัน
ครับ
สิงอมาอยู่ว่า
อ่า
ไปเรื่อยจ้ะ
ค่ะ
ครับสูตรนี้มันบ่ปู
นี่ศูนย์ห้ามาสามตัวคือกันนั่นนี่ก็ได้
อืม
อืม
ห้าตัวมาสามตัวไรเทียอยู่
ครับ
มาแต่ศูนย์แปดงวดนั่นแหละมางวดว่าหันบ่ถือ
ครับปู
มาเขาอีกศูนย์ห้าอีก
ครับผม
มา
ครับ
นั่นเราเบิ้งมันถึงงอมาบ่เอาทุ่มนะหกตัวไม่ได้หรอก
ค่ะ
ตาเจ็ดตัวชุดเจ็ดตัวที่ปูแม่น
เออเก็บตัวเออเก็บตัว
ครับ ชุด
ครบบนเจ็ดตัว
อ่าชุดครบบนเจ็ดตัวมาสามตัวปู
ซุ่มลงเล็กน้อยมันมันอยู่เลย
ครับ
เล็กน้อยบน มาหอน
อืม
พิษทีเดียว
ครับ
งัวเข้ามาอยู่เลยนี่เล็กน้อยนี่
ครับ
เจ็ดนี่เก้าเจ็ด ศูนย์แปด
ครับผม
มาใหม่ ศูนย์ห้า มาอยู่เลย
ครับ
หกมาหนึ่ง
มาหกมาหนึ่งครับปู
มักเท่านี้ ลักหน่วยมัน
ครับอันนี้สุดลักหน่วย
เออลักหน่วยลักหน่วยบน ร้านนี้ชูนี่แหละประกบเอาไปประกบเอาอยู่นี่แหละสามตัว
อ่า อ่า ครับ แต่ปูชอบตัวไหนนะปูปูมักตัวไหน
มัก มักที่หกเดือน
มักหก
หกหนึ่ง
ครับปู
โอ้มักหนึ่งมักหก
โอ้
ค่ะ
หนึ่ง
นี่ครับชุด ครบเจ็ดตัว นะครับเนาะ ครับมาสามตัวด้วยครับ สองงวดที่ผ่านมากับเขาสามตัว ครับ
ไม่ได้ให้สามตัวป่ะค่ะคือให้สองตัวนึงคือคือได้หกกับหนึ่งค่ะ
สองกูมักโอ้มักสอง
ครับปู
อืม
สองหนึ่งสองหกหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่ง
ครับ
โอ้สองหนึ่งหก
เอาให้ปู
สองหนึ่งหกหนึ่ง
ค่ะ
ครับมาเบิ่งน้ำกันให้ปูเน้นให้ครับผม ครับ
หนึ่งหกหกหนึ่ง
ครับ
มา
เอาปูครับปูปูมักตัวไหนครับจะได้ไปหาสั่งจองลอตเตอรี่ไว้เนาะปูเนาะปูครับเพื่ออ่า
มาหกคือสอง มักหนึ่ง
ครับผู้เพิ่นถ่า ว่าปู ครับ
หกหนึ่งอะไร
ครับปู
ตั้งกะ ตั้งกะมัก เจ็ด
อืม ครับ
ผู้เดียวไปสู้กันบน
อ่า ครับ ให้เม็ดเดียวไปเลยนะปูเนาะ ครับผม ครับท่านผู้ชมครับ ปูสามแปดเขียนให้เลยเด้อครับผม ครับ โตเดียวเน้นๆครับบนครับ
สี่เป็นมาตัวหนึ่ง
ครับปู
สองตัวมาตัวหลังบ้านปูจับหกแค่หกสามมันบ่ถือ
ครับ
มาเจ็ด
อ่า
อืม
นี่ศูนย์กับหนึ่งนี่ปูหันมักหนึ่งเดี๋ยวมันจะไปศูนย์อีกจ้ะ
อ่า ครับ อ่าคือวันที่แล้วอ่ะหกกับเจ็ดปูไปเน้นหก
นั่น นี่หกใส่หกสามทำ
หกสามโอ้ครับปู อันนี้เป็นสองสองตัวล่างบ่ปู
สองตัวหลังมาตัวหนึ่งศูนย์ให้เรียกใส่ก็เอาใส่หล่นถือดูดูเด่น
ครับ ครับปู
นี่ปูก็ เอาหามันเดิมหมดที่ก็หาใส่หาเจ็ด
อืม ครับผม
มันถือพอดี
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้มาออกหก มันถือ
อ่า แล้วเงินนี้ปูเอาหนึ่ง
หนึ่งเหมือนหนึ่งกับศูนย์ใครจะเอาไปใส่ตัวใดก็ได้
ครับ ครับผม
ค่ะ
นี่มาตัวหนึ่งเลยอยู่นี่
ครับ
อยู่มาหลายงวดเรื่อยๆนี่เด้อสองตัวมาตัว
ครับผม
ค่ะ
นี่งวดก็สองผู้คือจับอยู่นี่เห็นบ้าน
ครับ
เอาเข้ามาใส่ตับสองอ่ะ
ครับปู
ค่ะ
คือตัวนี้นี่นี่
อืม ครับ
อ่านี่ งวดนี้ก็สามศูนย์
ครับ
กันมาจับออกสามใส่ศูนย์สามสามศูนย์เนี่ย
อ่า ครับปู
ไปถือกันเนี่ยเดี๋ยว
อืม ครับ
สี่กับห้ามาห้าผู้กับใส่เศษเจ็ดเนี่ย
ครับผม
เจ็ดนี่มาเท่งบนเท่งล่างก็ไปถือห้าเจ็ดพอดี
ครับ
อืม
ว่านี่มันจับว่าถือผู้หกสาม
อ่า ครับ
งวดนี้ก็หนึ่งนี่
ครับ
ค่ะ
หนึ่งกับศูนย์นี่จับไปใส่รวดไปจับใส่มาตัวหนึ่งอยู่แล้วนะ
ครับ อ่า
ไปใส่ล่างมันบ่ค่ะปู
เออล่างนี่สองตัวนี่
อืม
ครับ แล้วปูจะให้ประกบตัวไหนครับเลขประกบที่ปู ปูเน้นศูนย์กับหนึ่ง
มันปูเออปูมัก มักสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอยู่นี่แหละ
อ๋อ
กับศูนย์นี่แหละใช่รวด
ครับ คือปูจะเน้นตัวนี้นะครับหนึ่งปูแล้วจะมีตัวเลข จะมีฟันให้ไหมว่าปูหรือจังไหน
มัน วัน
ครับ
ว่ามันมีตัวนี้แหละเลย
อ่า ปู คือจังคงสุดท้ายนี่ก็แม่นเนาะปูเนาะครับศูนย์เก้าหาไหมปู โอ้ครับ อืม ครับ
ลูกสาวก็ถือศูนย์หาเนี่ย
แม่นว่าปู
อู้
ที่เขาว่าละ
อืม
ค่ะ
อ่า
มันได้หลายปานใดล่ะค่ะปู
ครับ
จากเลย
ปูนี่
ว่าถือศูนย์หาว่าอย่าง
ถ้าตัวที่ปูล่างที่ที่ปูถ้าเรียก ปูเรียกเจ็ดนะปูเนาะก็จะเข้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะปูเนาะ อ่า ปูไปเน้นหกล่างก็เลยได้สามหกหกสามกับศูนย์หกหกศูนย์
นั่นแหละนั่น
ครับ อ่าตัวที่ปูให้เบิ้งนะครับท่านผู้ชม
แหละ นี่แหละว่าหันละตัวว่าหันละ
อ่า
ตัวหนึ่ง
อ่า งวดนี้ครับ ปูได้มาศูนย์กับหนึ่งปูฟันไปที่หนึ่ง ครับ ปูว่าปูมัก
ไปมักตัวเล็กเก่ารถ
อ่าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหรือจะมักจับคู่ตัวอื่นหนึ่งกับศูนย์หรือมักศูนย์ปูว่า
นี่เด้อลักลักที่บนถือบัว
ครับ อ่า
หก
หลักสิบบน
หก
ครับ
โอศูนย์ นี่คือเก้าเห็นไหม
อ่ะครับปู โอ้หลักสิบบนนี่สามตัวมีสิทธิ์มาตัว
ศูนย์ พี่พี่ถือมาเนี่ย
ครับปู
นี่หกนะปูมาหก
อ่ะครับผม
สองนี่สามสองหก
ครับ
ปูเอาหกตัวเดียวพี่
อื
อืม
ม
หลักสิบบนว่าหันศูนย์นี่เห็นว่าหัน
อ่า
ค่ะ
ศูนย์
สามตัวมาตัวเนาะปูหลักสิบบน
เออเออนี่เออนี่
ครับ
มาหกคือเก่ามันเก่าหกหลายเด้
อืม ครับปู
ผู้จับหกเนี่ย
ครับ นี่ครับ
มาถึง
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะแนวทางของปู่สามแปดนะคะ เพราะว่าปู่กะปล่อยให้มาแล้วนะคะ ได้สองหกหนึ่งนะคะ ชุดเดียวนะคะ บนนะคะล่างได้หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดเท่านั้นนะคะ แค่สองคู่แค่นั้นนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ สุดท้ายนี่นะคะ เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของเกดทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนนะคะเนาะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางของปูนะคะ ปูให้แค่ชุดเดียวแค่นั้นบนนะคะล่างให้สองชุดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอตัวลาก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ